สุขสันต์วันเกิดจากพี่ดิวนะครับน้องบิ๊กขอให้น้องบิ๊กมีความสุขมากๆนะครับวันนี้พี่ดิวก็ มอบกำลังใจให้น้องบิ๊กนะครับเป็นทุนการศึกษา 100,000 บาทนะครับในวันเกิดน้องชายคนนี้นะครับ
ให้น้องบิ๊กเพราะว่า เห็นไปปฐมนิเทศนะครับวันนี้พี่ก็มี มาลัยน่ารักน่ารักมามอบให้ 100,000 บาทครับ
งานวันเกิดของบอสบิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเมื่อคืนที่ผ่านมาจบลงไปนะครับต้องบอกว่ายิ่งใหญ่สมชื่อจริงๆครับผู้ชมครับเพราะว่ามีหลายคนที่เดินทางไปร่วมนะครับทั้งเบสคำสิงห์ทั้งดิวธีรภัทรไฮไลท์ของงานอยู่ตรงนี้ครับคือการจัดมาลัย 100,000 บาทนะครับให้กับตัวของผู้ใหญ่บ้านครับคุณผู้ชมโอ้โหธีมสีแดงนะครับงานเขาแล้วก็บรรยากาศเนี่ยโอ้โหได้ว่าหลายคนอิจฉาอยากจะไปร่วมงานครับเพราะว่าเต้นกันสะบัดครับเบสคำสิงห์ดิวธีรภัทรนะผู้ใหญ่บ้านแล้วก็สมาชิกของวงเพลงหรือว่าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนี่ยนะครับก็ร่วมสนุกสนานกันถือว่าเป็นอายุครบ 24 ปีที่เปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มและความสุขของผู้ใหญ่บ้านจริงๆครับแล้วก็มีน้องโตเกียวนะครับลูกที่ผู้ใหญ่บ้านไปรับมาเนี่ยก็มาอยู่ในงานด้วยหลายคนก็เรียกได้ว่าเป็นการประสบความสำเร็จนะครับของตัวของผู้ใหญ่บ้านจริงๆครับก็ต้องชื่นชมในส่วนนี้ครับ
สุขสันต์วันเกิดจากพี่ดิวนะครับน้องบิ๊กขอให้น้องบิ๊กมีความสุขมากๆนะครับวันนี้พี่ดิวก็ มอบกำลังใจให้น้องบิ๊กนะครับเป็นทุนการศึกษา 100,000 บาทนะครับในวันเกิดน้องชายคนนี้นะครับรักและ support เสมอนะ น้องบิ๊กสุดหล่อ
ให้น้องบิ๊กเพราะว่า เห็นไปปฐมนิเทศนะครับวันนี้พี่ก็มี มาลัยน่ารักน่ารักมามอบให้ 100,000 บาทครับ ก็สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นเนาะมื้อนี้ดีใจหลายครับเป็นครั้งแรกที่ได้มาขอนแก่นนะครับตื่นเต้นมากๆเลยนะครับแล้วก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกคนด้วยนะครับวันนี้ได้มางานวันเกิดน้องชายนะครับ ตั้งแต่ดิวรู้จักกับน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตั้งแต่แบบรู้จักกันดิวบอกว่าบิ๊กอย่าคุยเรื่องธุรกิจด้วยกัน พี่จะเป็นพี่ชายและ support หนูตลอดเราจะไม่เคยมีการแบบดีลงานหรือคุยเรื่องธุรกิจด้วยกันมาวันนี้เหมือนกันครับดิวก็มาเพื่อมา support น้องคนนี้ตั้งแต่น้องยังไม่ได้เกิดเรื่องราวก็ถามไถ่กันตลอด วันนี้นะครับดิวก็มี ของขวัญน่ารักน่ารักมามอบให้น้องชายคนนี้หวังว่า น้องชายคนนี้จะเติบโตและประสบความสำเร็จต่อไป และดิวอยากจะอวยพรพี่ดิวอยากจะอวยพรให้น้องบิ๊กนะครับมีความสุขมากๆขอให้หนูเป็น เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสามารถเจริญก้าวหน้าทุกๆด้านวันนี้พี่ดิวอายุ32 ปีน้องบิ๊กอายุ 24 พี่มาจากความจนเหมือนกันและชีวิตเราเหมือนกัน มันก็เลยเป็นชีวิตที่แบบนำพามาเจอกัน วันนี้พี่ก็อยากจะมอบทุนการศึกษาให้น้องบิ๊กเพราะว่า เห็นไปปฐมนิเทศนะครับวันนี้พี่ก็มี มาลัยน่ารักน่ารักมามอบให้100,000 บาทครับ
นี่ค่ะน่ารักน่ารักนะคะ100,000นะคะ
Happy birthday to you. อยากจะบอกน้องชายมากนะครับ แล้วก็รักที่สุดนะครับ แล้วก็อยาก support ทุกช่วงเวลาดีๆของน้องนะครับ แล้วก็ขอบคุณแขกทุกๆคนด้วยนะครับ ทุกคนวันนี้น่ารักที่สุดเลยครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองครับ
ขอบคุณคุณดิวด้วยค่ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะอันนั้นจากไหนคะโกกิ
โอ้โหนะคะเรียนเชิญเลยค่ะ
เป็นตัวแทนมอบ
มาจะบอกมาฮักน้ำฟินแลนด์ดิ ฮักน้ำผยบฟินแลนด์ขอบพระคุณบ้านฮักน้ำผยบฟินแลนด์นะครับ
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
วันนี้ก็ นำทีมโดยคุณป้า ป้าแก้วใจแล้วก็แม่ออนนะครับผมวันนี้แม่ออนกับป้าแก้วก็ ดูแลน้องโตเกียวอยู่ในก็เลยอาจจะไม่เห็นหน้าค่าตาแต่ว่าก็เอ่ยชื่ออยู่เนาะป้าแก้วกับแม่ออนเนาะดูแลน้องโตเกียวให้พี่บ้านฟินแลนด์อยู่ข้างในเพราะว่าวันนี้น้องไม่สบายเนาะน้องก็เป็นขี้งงๆอาจจะเป็นใครที่จะไหนกับสังเกตอาการอยู่ครับผม แม่พึ่งด้วยขอบคุณนะครับขอบคุณขอบพระคุณมากครับสาธุครับผมจาก FC ครับผมขอบคุณครับ
นี่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งแรงใจเนาะที่มอบให้กับบอส
ทุกคนวันนี้น้องบิ๊กบังคับไว้ที่ไปเป็นแดนเซอร์อะแดนเซอร์จำเป็นเต้นไม่เก่ง
มาแดนเซอร์ขอแดนเซอร์แล้วที่ไหนเร็วเร็ว โอ้ยเสียไปเด้อ
มาแล้วทีมงานครับทีมงานครับ ตอนนี้บอสขึ้นเวทีแล้ว
ไปในงาน
โจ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 
ให้คือหอดเป็นเก่า ที่เคยกอดเข้ากอดเลย จึงไป อยากเจอที่มานั่ง เออ ที่อ้ายเบาๆ แม่เดือยามเธอมีแห่จะบ้อง อาจารย์บ้องบางหนังบ้องบางใจน้องเอาแต่ตั้งมาคือเขาแหวกดังแหวก เงื่อนไขบอหนาตาบอข้ามาต่างบอใหญ่ก็มีอีนักแต่เราใจกูกับกระเป๋าภูเขามาแต่ เมื่อแรกที่หลังเขาอยู่เกิดจากกับแม่สอนเลยที่ตั้งเจ้าจุดซอนเจ็บจากกับแม่สายแห้งใจ จะมีแห้งแต่ที่พี่น้ำเดินมาใจแค่คือเศร้า ตั้งแต่ไอแม่เดือยังเธอมีแห่งคือฮอตอายแหละเด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล อายแหละเด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำ สวรรค์น้ำเขา เออคืออายเบาๆ แม่เด้อยามเธอมีแห่ มาแดนเซอร์แม่ เอาเปลี่ยนเร็วพี่ดิวเร็ว ฮอตอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นหอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล อายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เออคืออายเบาๆแม่เด้อยามเธอมีแหงเจ้ามาเอิ้นหนังปากกาบ่มาตักพ่อมาใจน้องมาแม่มามาคือเขาไหวมาตาไม่แหวง เอิ้นนายบ่หนาหนาบ่พามาหนังบ่ไงบ่มีอีหยังแก่เราคือกับเจ้าบ้าผู้ของมาแต่ง เมื่อแรกนี่ละเขาสิเปิดฉากทำการแสดงกินกับเจ้าจนซ้อนยังกินแล้วจากการแสดงกัน จะมีแค่จะแบบมีที่ยังเดินไปไหนเป็นคือเรา ไอ้คือไอแม่เธอยังคือมีคือฮอตอายแน่ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือฮอดผัวเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดเลย เอาไปด้วยเอาไปด้วย อายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำโอ้ เขา เออคืออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีเออคืออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง วันนี้ยังไม่เห็นลีลาล้างผ้าม่าน ANP เลย ANP ไม่ลุกขึ้นเต้นเลย
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสาร สาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตาม ThaiNews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ